เดี๋ยวผมกับดาวดิบู เอาหนึ่ง
ดาวสองดาวสองกระสุนผมหมดละ
โอเคผมเติมอยู่ ก็ไปเก็บแต้มวะเนี่ยทีมบูทีมติ๊กเก็บแต้มเหรอ
เอาฮะ
ฮะ
ขอดูสะเดา
ดูสะเดาเอ็ดเคคิดไม่ได้เลยเนี่ยคนไม่ปกติ
เฮ้ยมีตัวมีตัว
เฮ้ยมันยืนอยู่
แม่งฟาร์มัสด้วย
มาของแต่งเฮ้ยดิมบู มาจากวงฟ้าดิมบูผมไม่มีไอ้นี่หวะ ไม่มีไอ้วอลละ ดื้อตัวดิดมาดิมบู เฮ้ยเหี้ยดิมบู
ดาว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 
ว่า ตัวนี้ที่มันลงดิมบูที่นี้แหละที่มันชุบอะดิมบูมันตรงแรกกล่องอีกตัวนึง
โอเค
เนี่ยที่มันชุบไม่เอาเลยตีเนี่ย ไอตัวถอดเสื้อไอกางเกงไอถอดเสื้อกางเกงเขียวไปไหนหรอวะดิมบู
ไม่เห็นนะ
เห็นไหมมันไปทางดิมบูอะ
ไอ้นี่ไงวิ่งวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้วไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ข้างหน้าผมเนี่ยนะ
หน้าผมหน้าผมนู่นนู่นตุกตุกละ โดนหัวดาว สวย น่ะสวยเองได้เฉย
ใช่ไหม
<laughs> มันดาวอยู่นะน่าจะเหลือตัวเดียวอ่ะ
นี่ไงที่นี่แหละไอชุดเองเกงชุดนอนอ่ะที่เรายิงเหลือตัวเดียวอ่ะ เชี่ยโชค เพิ่งกลับมายังไม่นอนอีกผมนับแล้วอาปาร์ตี้หนึ่งเย็ดเป็ด
มาทำอะไรวะ
เย็ดโบ๊ะเฮียเอ้ย
เฮ้ยเอาวะเอาวะ
มันชุบอยู่อย่าพูดใจเย็นอย่าเพิ่ง
มันเช็คว่ะมันเช็คว่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น รอ โรงงานก็เล็งดีบูอยู่น่ะไอ้แค่โรงงานมันก็มีเล็งดีบูอยู่
ใช่ใช่ตรงกำแพงเลยตรงมอไซค์เลย
เฮ้ยบูขวามือวิ่งอยู่ดีบูเห็นปะเปิดได้นะบู บูเปิดเลย
เลย
เอาหนึ่ง
แล้วมันวิ่งขึ้นป้อมมันวิ่งขึ้นป้อม
เออแม่ง ดีบูมันอยู่เนินหน้าเราดีบู เดี๋ยวอยู่เนินหน้าเราแล้วเดมบูเนี่ยข้างหน้าเราอ่ะ105 120อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่นะปาระเบิดมันอ่ะ เอ้ยกับดาวเดมบู
เอ้าตาย
โว้วเฮ้ย ข้างล่างตัว
ดาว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 
ใส่เลยดิบูมาดิบูมา
คอนเทนเนอร์ดาว เดี๋ยวผมโดดลงตาม
บูใส่ตัวหน้าเอาดิบู
ไอ้ห่อในกายิง ไอ้ขวาต้นไม้
เจ้าวิทย์เอ้ยสมัตสมัตสมัต
ผมดันซุยผมดันซุย ดาวดาวดาว
สวยสวย ถอยมันถอยมันถอย
เฮ้ยมันชุบแล้วมันชุบแล้วมันวิ่งจะวิ่งเข้าโรงงาน วิ่งวิ่งวิ่งมันวิ่งมันวิ่งอ่ะมันวิ่งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งหนีวะ
ออกขวาตัวหนึ่ง
เก็บแต้มดิบูเก็บแต้มดิบูเอาดิ ใช่มัน เชี่ยดาบใหญ่ด้วยตัวเนี้ย ดิบูอยู่หน้าผมเลยดิบู
แม่งกดโคโน่ว่ะ โดนนัดหนึ่ง
อ๋อ
ดาวดาวดาว ไอตัวผู้หญิงมันวิ่งไปนู่นอ่ะไอบ้านโรงเรียนอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ลงรถข้างหลังเราอ่ะ
ผมฉีกช้ายผมฉีกช้าย
เดี๋ยวเฮ้ย จะกดกระโดดทำไมวะเนี่ยเอาดูดิ เฮ้ยกดปุ่มนี่ไม่ติดไอ้เหี้ยเอ้ย
สี่ตัวป่าวะน่ะ ไอหน้าผมสองตัวเลย
กำลังไปในบุ๊ อยู่ไหนอยู่ไหน
หน้าโรงงานเอ้ยหน้าโรงรถ
เขาออกซ้ายให้ใช่ไหมเฮ้ยเจ็บหมดแล้ว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ใส่เลยดิบุ๊ใส่เลย
ดาวดาวดาว ยังจะดาวอีกเหรอ
โอ้โห
ไม่เกิน มันว่ะวันนี้มันที่สุดละนานๆทีได้เล่น
ไปไปไป
มีคนรู้ใจได้เล่นด้วยกันนี่คือโคตรเตือ
เทพว่ะ ไปไป เล่นให้ดูหน่อยส่งมาสัก2,500หลอกเล่น ดิบุ120หัวแตก
สวย
ไปเล่นเนินดีกว่า
ใช่เด เฮ้ยมีคนวิ่งอยู่ขวาเห็นไหม
ใช่เหรอขวาไหนเฮ้ยเห็นอะไรแล้ว
เนี่ยกำลังวิ่งขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวข้างหน้าเจอแน่นอนเลยยิงกันยิงกันดิบุยิงกันยิงหน้าเรา ตรง
ตายตายตาย
หน้าเราเต็มเลยดิบุตุ้ยสามตัวดิบุ
ผม ด้านหน้าให้ผมค้ำผมค้ำ
ไปกับดาว
เจ็บเจ็บหนึ่ง เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยผมโดนระเบิดดาวขวาพอดีเลยเคเอ้ยมันมาขวาแล้วดิบุ ผมโดนระเบิดเต็มเต็มเลยกี้เนี่ยอยู่ให้วอลแดงตัวหนึ่งแล้วขวานดิบูตัวหนึ่ง
ดาว
แกผมไม่โดนระเบิดน่าจะได้อยู่ <coughs> เชื่อวิ่งตามตูดดิบูเอาดิยังไม่ตายเอาดิ
เอ้ยตายยากจังวะ เอา
โอ้ยบั๊กไอวอลอีก <laughs> เออติดไอวอล โดนระเบิดดีเลยยังผมไม่เปิดโคโน่เลย มันตายแล้วมันตายแล้วมั้งน่ะตอนนั้นน่ะ ยังไม่ตายนี่หว่า
วิ่งแบบพี่ตูน
สวย สวย เนี่ยดิบูโคตรแบกดิบูพันยาพันยาพันยาสวย
ใจเย็นไว้รุ่น
<coughs> ลองซ้ายนะดิบูลองซ้ายนะ
เล่นเดินซ้ายดีกว่านะ
ไปดิบูเล่นซ้ายดีกว่าดิบูเล่นซ้ายเออดิบูเล่นซ้ายไว้
จริง
<coughs> 1,500ได้ไหมโอ้โห1,500คืออะไรครับ ระวังระวังซ้ายนะดิบูอยู่ต้นไม้ซ้ายหลังดิบูเปล่าเออเช็คก่อนสวย ไม่มีไม่มีไม่มี ข้อมูลชัวร์เลย ใครว่าดีบูได้ที่หนึ่งไหมเกมเนี้ย
โอ้
เฮ้ยยังไงดีบูเห็นป่ะเห็นแล้วดีบู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ็ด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 
ดีบูต้องออกซ้ายมันเห็นดีบูเปล่าวะตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ซ้ายมือตัวหนึ่งดีบูซ้ายมือตัวหนึ่งก็มันยิงมันเล็งกันมันเล็งกันดีบูเหลือตัวท้ายเนี่ย มันเหลือตัวท้ายมันเหลือตัวท้าย <laughs> เหลือตัวท้ายดีบูยิงกันดีบูยังไม่ตายเนี่ย้
เอ้ยโอ
เออต้องออกซ้ายซ้ายไปวะ
ทำไมมันตายยากจังวะ
ออกซ้ายไปอะ
ดาว
ตอนมันจริงดีบูนะ ไปเอาแม่งเลยดีบูเหลือตัวเดียวข้างในไม่มีปืนชาร์จอ่ะ
เออ
ตอนนี้ดีบูแบกผมว่ะ
มันเห็นปะวะ
ไม่เห็นไม่เห็น หลบอยู่ซ้ายมือดีบูเนี่ย ไอ้เหี้ยนอนทำไมวะน่ะ
นอนทำไมวะ
น่าจะนอนแบบหากบหาเขียดไม่มียา
ผมต้องเคลียร์ซ้ายแล้วก็รอดักยิงข้างบน
นี่น่าจะอยู่ขวาหมดแล้วอ่ะ ซ้ายเหมือนปั๊มน้ำมันรูปั๊มน้ำมันซ้ายมือมีป่ะ เฮ้ยซ้ายมือมีเจนบูเห็นเปล่าเจนบูซ้ายมือปั๊มน้ำมันอ่ะอยู่กลมๆใหม่บ้านนั่งเย็นอยู่น่ะ
โอเค
เราเอาระเบิดดิ <laughs> ว้าว บู สวย
สวย
ผมว่าแล้วต้องนั่งเรียน แล้วสามตัว ให้กำลังใจดีบูหน่อยครับมา เตะออกมาตื้อตื้อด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 ื้อ ดึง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 ดาวหนึ่งครับจังหวะนี้เปิดโคโน่มาครับดึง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 ดาวสองครับจังหวะนี้ครับเราตัวเดียวดึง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 ตัวเดียว ดึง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 
ปุ๊บไปเล่นเกมใหม่ไอ้น้องเย็ด
วันนี้ เป้งมาดึงเย็ด
<laughs> วู้โคตรเอาครับผม
ก็ ตึงอ่ะ
ทำไมเล่นกับหอยสังแล้วแม่งตึงจังวะ
แม่งโคตรเอาเลยว่ะ
เอ้ยเอาจัดนะฮะคนดู โคตรฟุกโคตรฟุก
พี่ลองทำคลิปปลอมตัวไปที่ทีมพี่ว่าจะทำอยู่แต่ว่าพี่ไม่มีเวลาว่างไปทำ
<coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะขอบคุณนะครับผม
เออดิบูแม่งโคตรตึงเลยเก็บไป17ตัว ตื้อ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 
<laughs> โคตรบันละ